ต่อไปนี้ที่ผมจะพูดคือเรื่องจริงไม่นั้นผิดศีล แว่นตานี่ราคา สองพัน เสื้อนี่ อูให้มา เสื้อหนังอูให้มา เสื้อยืดแม่ซื้อให้ กางเกงแม่ซื้อให้ ร่างกายพ่อกับแม่ ให้มา อ่าหน้าตาก็ ไม่รู้อ่าใครใครวะหน้าพ่อมั้งเออ แต่เดี๋ยวบอกก่อนอ่าแว่นตาสองสองสองพันสตางค์ ก็คือยี่สิบบาท อ่าอะไรวะร้านจีจี้หรืออะไร จำไม่ได้แล้วแม่ซื้อให้ ไม่มีอะไรเลยของผมมีแต่จิตล้วนๆ ครับ ขอบคุณครับ